สวัสดีครับทุกท่าน พบกัน EP นี้เป็น EP ที่ 6 แล้วนะครับสำหรับช่อง Channel PP Accounting ทุกคำถามบัญชี PPP มีคำตอบนะครับ จากครั้งก่อนนะครับที่ PP ได้เกริ่นไว้ว่าวันนี้จะเป็นการอธิบายถึงเรื่ององค์ประกอบของงบการเงินอีกหนึ่งตัว นั่นก็คือรายได้นะครับผม วันนี้เราก็จะมาเข้าใจกันว่านิยามของคำว่ารายได้นั้น มีนิยามอย่างไร แล้วเราจะรับรู้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในงบการเงินอย่างไรนะครับผม แล้วก็มีตัวอย่างพอที่จะให้เข้าใจ แต่ขอบอกก่อนนะครับว่าอาจจะมีบางเนื้อหาที่จะต้องมีการเข้าไปขยายใน EP ต่างๆมากขึ้นเพื่อให้เข้าใจมากขึ้นนะครับ ตามมาตรฐาน แต่วันนี้จะเป็นการอธิบายแบบเกริ่นให้เข้าใจนะครับผม ก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผม เราก็ไปฟังกันได้เลยครับ ครับผม วันนี้เราจะมาเรียนองค์ประกอบอีกตัวหนึ่งนะครับของงบการเงินนั่นก็คือองค์ประกอบของรายได้นะครับผมแต่ก่อนอื่นเราจะเข้าใจได้เราต้องมารู้นิยามก่อนนะครับผม นิยามของรายได้นั้นคืออะไร นั่นคือการเพิ่มขึ้นของประโยชน์เชิงเศรษฐกิจในรอบระยะเวลาดำเนินงานในรูปของกระแสเข้านะครับผม โดยทำให้ส่วนของเจ้าของนั้นเพิ่มขึ้น ซึ่งการเพิ่มของส่วนของเจ้าของนั้นจะเกิดขึ้นจากการเพิ่มค่าของสินทรัพย์ หรือการลดลงของหนี้สินนะครับผม ซึ่งการเพิ่มค่าของสินทรัพย์ หรือการลดลงของหนี้สินนั้น จะไม่รวมถึงการเพิ่มขึ้นของสินทรัพย์ อันเนื่องมาจากการลงทุนเพิ่มของเจ้าของนะครับ อาจจะเป็นการเพิ่มทุนหรือการลงทุนเพิ่มนะครับผม ในหุ้นสามัญหรือรายการกำไรนะครับผม รายการกำไรในตัวนี้ภาษาไทยเราอาจจะใช้คำว่ากำไร แต่จริงๆในภาษาอังกฤษตัวนี้มันคือคำว่า profit นะครับผม ซึ่ง profit ในมิตินี้มันเกิดจากรายได้ลบค่าใช้จ่ายนะครับผมออกมาเป็นกำไร เพราะตัวนี้ในทางมาตรฐานถ้าเป็นกำไรอันซึ่งมันเป็นภาษาอังกฤษคือคำว่า profit เนี่ยเขาให้วิ่งตรงรับรู้เข้าไปที่ส่วนของเจ้าของหรือ equity ได้เลยนะครับผม นี่ก็คือ definition ของคำว่ารายได้ นั่นก็คือการเพิ่มขึ้นของประโยชน์เชิงเศรษฐกิจนะครับผม ในรูปของกระแสเข้าที่ทำให้ส่วนของเจ้าของเพิ่มขึ้น ซึ่งมันเป็นการเพิ่มค่าของสินทรัพย์ หรือการลดลงของหนี้สิน แต่ทั้งนี้การเพิ่มค่าของสินทรัพย์ หรือการลดลงของหนี้สินนั้น ไม่รวมถึงการเพิ่มทุนหรือรายการกำไรนะครับผม อันนี้เราจะไม่ถือเป็นรายการรายได้นะครับผม นี่ก็คือความหมายหรือ definition นะครับผม ของคำว่ารายได้ ซึ่งหลังจากนั้นเราก็จะมารู้ว่าเราจะรับรู้รายการรายได้นั้นได้เมื่อไหร่หนึ่งนะครับผม กิจการสามารถวัดมูลค่ามันได้อย่างน่าเชื่อถือนะครับผม ภาษาอังกฤษก็คือ reliably measurable นะครับผม อีกอันหนึ่งก็คือคาดว่าจะได้รับประโยชน์เชิงเศรษฐกิจ นั่นก็คือ probable นะครับผม นี่ก็คือ คาดว่าเป็นไปได้ค่อนข้างแน่นะครับผมที่เราจะได้ประโยชน์ในอนาคต ถ้าหากว่ามันเกิดขึ้นได้ค่อนข้างอันดับแรกคือวัดค่าได้อย่างน่าเชื่อถือ และก็คาดว่าจะได้รับ 2 อย่างนี้เกิดขึ้นกับรายการรายได้ตามนิยามเมื่อไหร่ องค์ประกอบที่ 1 และองค์ประกอบที่ 2 ครบถ้วนเราจะรับรู้รายการนั้นเป็นรายได้ นะครับผมเพื่อที่จะรับรู้เข้างบการเงินนั้นก็คืองบกำไรขาดทุนนั่นเอง นี่ก็คือรายได้นะครับผม ต่อไปเราจะมาดูตัวอย่างแล้วก็ฝึกวิเคราะห์กันนะครับว่ามามีรายได้ตัวไหนบ้างนะครับผมที่เป็นรายได้ตามมาตรฐาน เราไปดูกันเลยครับผม ครับผม คราวนี้เรามาดูตัวอย่างกันนะครับ เพื่อสอน ทุกท่านวิเคราะห์รายได้นะครับผม ดูกันเลย รายได้นะครับผมจากการขายสินค้า การได้จากการขายสินค้าคืออะไร ก็คือรายได้จากการที่เรานั้นมีสินค้าแล้วเรานำไปให้กับคนที่จะซื้อสินค้าเราถูกไหมครับ เราก็ให้ผลตอบแทนลักษณะ ดังนั้นมันจะต้องมีสินค้านะครับผม แล้วก็สร้างอรรถประโยชน์ให้กับผู้ซื้อ มาดูนะครับผม ตามนิยามคือเป็นการเพิ่มค่าของสินทรัพย์ถูกต้องไหมครับ เพราะถ้าเราขายเราจะได้ เงินสดหรือไม่ก็ลูกหนี้ถูกไหมครับผม ถ้าเขาไม่ชำระ แสดงว่าสินทรัพย์เพิ่มถูกต้อง อันนี้ก็คือในความหมาย เราสามารถวัดได้อย่างน่าเชื่อถือถูกต้องครับผม ยอดหนี้ที่ปรากฏในใบแจ้งหนี้หรือ ที่เราได้รับเงินสดนะครับผม คาดว่าจะได้รับประโยชน์เชิงเศรษฐกิจในอนาคต ถ้าได้รับเงินสดก็คือได้รับเลยถูกไหมครับ แต่ถ้าคาดว่าจะได้รับก็คือในอนาคต เขาก็อาจจะมาชำระเงินกับเรา ซึ่งแน่นอนโดยปกติธรรมเนียมปฏิบัติการขายซื้อขายเขาก็ต้องมาชำระถูกต้อง ฉะนั้นรายได้จากการขายจึงเป็นรายได้ถูกต้องนะครับผม รายได้จากค่าบริการคืออะไร รายได้จากการบริการคือการที่ผู้ให้บริการนั้นมอบบริการให้แก่ผู้รับบริการ และทำให้ผู้บริการนั้นได้รับอรรถประโยชน์จากการรับบริการนั้นนะครับผม เหมือนเดิมเป็นการเพิ่มค่าของสินทรัพย์ใช่หรือเปล่าใช่นะครับ อาจจะเป็นในรูปของเงินสดหรือไม่ก็ลูกหนี้ถูกไหมครับ ถ้าเขาไม่ชำระแน่นอนสินทรัพย์เพิ่มขึ้น วัดมูลค่าได้อย่างน่าเชื่อถือหรือเปล่าแน่นอน เราให้บริการเสร็จเราก็จะต้องมีใบแจ้งหนี้ถูกไหมครับ หรือรับชำระเงินก็เป็นจำนวนเงินที่เราสามารถทราบได้จาก price list ของเราถูกไหมครับ คาดว่าจะได้รับประโยชน์เชิงเศรษฐกิจแน่นอน ถ้าได้รับเงินสดเราก็จะได้รับนะครับ แต่ถ้าเป็นลูกหนี้ในอนาคตเขาก็จะนำมาชำระกับเรา ฉะนั้นรายได้ค่าบริการจึงถือเป็นรายได้นะครับผมครบองค์ประกอบ สามารถรับรู้เข้าเป็นส่วนหนึ่งในงบการเงินได้ด้วย รายได้ค่าเช่าคืออะไร คือรายได้ประเภทหนึ่งนะครับผมที่ผู้ให้เช่า มอบสิทธิ์ในการใช้สินทรัพย์ให้กับผู้เช่านะครับผมผู้เช่าก็นำไปใช้ประโยชน์เกิดความพึงพอใจเกิดเป็นอรรถประโยชน์ขึ้นในกับผู้เช่านะครับผมเป็นการเพิ่มค่าของสินทรัพย์ใช่หรือไม่ใช่ครับไม่เป็นเงินสดก็เกิดเป็นลูกหนี้นะครับผมวัดได้อย่างน่าเชื่อถือตามสัญญาถูกไหมครับว่าเขาจะต้องชำระค่าเช่าเราเท่าไหร่ในแต่ละงวดถูกต้องตามสัญญา แล้วก็คาดว่าจะได้รับประโยชน์เชิงเศรษฐกิจถูกต้องครับถ้าเราได้รับเป็นเงินสด ก็จะได้รับเลยแต่ถ้าคาดว่าจะได้รับในอนาคตก็คือการที่ลูกหนี้นั้นนำเงินมาชำระดังนั้นรายได้ค่าเช่าจึงถือเป็นรายได้ อีกตัวหนึ่งไปดูต่อรายได้ดอกเบี้ยดอกเบี้ยคือลักษณะเป็นอย่างไรคือการที่เรานำเงินทุนของเรา ไปให้แก่ผู้ รับการลงทุนนะครับผม ดังนั้นเขาก็จะตอบแทนเงินทุนเรามาในรูปของดอกเบี้ยนะครับผม นี่ก็คือดอกเบี้ยเนาะ ดอกเบี้ยเป็นการเพิ่มค่าของสินทรัพย์ใช่หรือไม่แน่นอนถ้าเราได้รับเป็นเงินสดดอกเบี้ยอย่างเช่นเราฝากเงินธนาคารธนาคารก็จะโอนเงินดอกเบี้ยให้เราปีละ2ครั้งถูกไหมครับได้เป็นเงินสดแต่ถ้าเขายังไม่ชำระก็ได้เป็นดอกเบี้ยค้างรับถูกไหมครับ ดอกเบี้ยค้างรับถือเป็น สินทรัพย์ประเภทหนึ่งแน่นอนสินทรัพย์เพิ่มถูกต้องตามนิยามเราสามารถรับรู้ได้ไหมรับวัดมูลค่าได้หรือเปล่าแน่นอนดอกเบี้ยสามารถคำนวณได้นะครับดอกเบี้ยจะมาจากการที่เราเอาเงินต้นคูณกับอัตราดอกเบี้ยออกมาเป็นดอกเบี้ยนั่นเองนะครับผมและเราคาดว่าจะได้รับประโยชน์เชิงเศรษฐกิจแน่นอนเขาจะต้องชำระดอกเบี้ย กับเราในอนาคตนะครับให้ถูกต้องเพราะการกู้ยืมเงินต้องมีดอกเบี้ยถูกไหมครับ เป็น ลักษณะของการประกอบธุรกิจ ที่ลักษณะเหมือนธนาคารถูกไหมครับเขาก็จะต้องจ่ายดอกเบี้ยตามธรรมเนียมปฏิบัติเราจะได้รับ นั่นเองนะครับผมตามกำหนดเวลาที่กำหนดฉะนั้นดอกเบี้ยจึงถือว่าเป็นรายได้ประเภทหนึ่งมาดูต่อค่าสิทธิ์ค่าสิทธิ์นี่คืออะไรคือการที่ผู้หนึ่งนะครับผมคนใดคนหนึ่งเนี่ยมอบสิทธิ์การใช้ สิทธิ์ในเรื่องต่างๆให้แก่ผู้ที่ต้องการรับสิทธิ์นะครับผมอย่างเช่นสิทธิ์อะไรบ้างเช่น ที่เราเห็นบ่อยๆก็เป็นสิทธิ์ในการให้ใช้ โน้ตฮาวหรือตราสัญลักษณ์ต่างๆนะครับผมที่เราจะพบได้ก็อย่างเช่นพวกแฟรนไชส์ที่ขายอย่างพวกอะไรฮะเป็นพวกอย่างลูกชิ้นกาแฟ เครื่องดื่มชานมอะไรอย่างเงี้ยที่เขาฮิตๆกันอันนี้แล้วก็ลักษณะเป็นค่าสิทธิ์แฟรนไชส์ถูกไหมครับผมจริงๆลักษณะอันนี้ก็ถือว่าเป็นการลงทุนที่น่าสนใจนะครับผมถ้าเราเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์แล้วเราก็ขายสิทธิ์ได้ก็ถือเป็นรายได้ที่น่าสนใจหาสินค้าที่เราสามารถจะสร้างเป็นเอกลักษณ์ของเราแล้วเราก็สามารถนำไปขายคนอื่นได้นะครับผมก็เป็นรายได้ที่น่าสนใจเหมือนเดิมเป็นการเพิ่มขึ้นของสินทรัพย์หรือเปล่าถูกต้องใช่ไหมครับถ้าเขาเอาเงินสดมาจ่าย หรือไม่ก็เป็นลูกหนี้ถ้าเขายังไม่ได้ชำระ ซึ่งทั้ง2ตัวนี้เงินสดและลูกหนี้เป็นสินทรัพย์ต้องเพิ่มขึ้นนะครับ วัดมูลค่าได้อย่างน่าเชื่อถือแน่นอนในสัญญา การใช้สิทธิ์เขาก็จะมีการระบุนะครับว่าคุณจะต้องจ่ายค่าสิทธิ์เท่าไหร่ และคาดว่าจะได้รับประโยชน์ในสัญญาจะบอกอยู่แล้วว่าคุณจะต้องชำระค่าสิทธิ์นะครับ แล้วแต่เป็นสิทธิ์แค่ครั้งเดียวหรือสิทธิ์ที่ต้องจ่ายตลอดระยะเวลา ดังนั้นครบองค์ประกอบค่าสิทธิ์จึงเป็นรายได้นะครับผม มาดูกันต่อเลย เงินปันผลก็คือผลตอบแทนที่เกิดขึ้นจากผู้ลงทุนถูกไหมครับผมนำเงินไปให้กับผู้รับการลงทุนนะครับ แล้วได้รับออกมาในรูปของดอกเงินขอโทษครับ ในรูปของเงินปันผลนะครับ ซึ่งเรานำไปลงทุนใน เงินปันผลเนี่ยจะเกิดจากลงทุนในหุ้นสามัญนะครับผม แล้วเราก็จะได้รับเงินปันผล เมื่ออะไร เมื่อ ประกอบการแล้วมีกำไรจะต่างจากดอกเบี้ยตรงไหนครับ ดอกเบี้ยก็คือเรานำไปลงทุน เราจะได้ผลตอบแทนตามสัญญา ทุกกรณียังไงเราจะต้องได้รับไม่ว่าเขาจะขาดทุนกำไรเราจะได้ แต่เงินปันผลเป็นไงครับ ถ้าเขาไม่มีกำไรเราจะไม่ได้เงินปันผลนั่นเองนะครับผมอันนี้เป็นข้อกำหนดตามกฎหมาย คราวนี้เรามาดูมันเป็นการเพิ่มค่าของสินทรัพย์หรือเปล่า มันดูตามความหมายนะครับ การเพิ่มค่าของสินทรัพย์ใช่ไหม ใช่ ถ้าเขาจ่ายเป็นเงินสดก็เราก็จะมีเงินสดเข้าบัญชี แต่ถ้าเขายังไม่ชำระก็จะเป็นเงินปันผลค้างรับถูกไหมครับ ซึ่งทั้ง2ตัวนี้ เป็นสินทรัพย์เพิ่มขึ้นตรงตามนิยามเลย วัดมูลค่าได้อย่างน่าเชื่อถือใช่หรือไม่ แน่นอน เขาก็จะมีการกำหนดถูกไหมครับว่า การผลตอบแทนจำนวนต่อหุ้นมากี่บาท อันนี้คือมีการกำหนดชัดเจน และคาดว่าจะได้รับประโยชน์เชิงเศรษฐกิจ อันนี้มีกำหนดการจ่ายอยู่แล้วว่าหลังจากประกาศกี่วันตามกฎหมาย เราจะต้องได้รับแน่นอนถูกไหมครับ ฉะนั้นเงินปันผลจึงถือเป็นรายได้ คราวนี้มาดูอีกตัวหนึ่งที่อยากจะให้ เข้าใจแยกให้ชัดเจนกับปัจจัยกำไรด้านบนอีกนิดนึง จำได้ไหมครับที่พี่ๆบอกว่าด้านบนนั้นมีคำว่ากำไรอยู่ กำไรอันเนี้ยเป็นกำไรที่เกิดจากรายได้หักค่าใช้จ่าย อันเนี้ยเราจะไม่ถือเป็นรายได้ถูกไหมครับ อันนี้มันเป็นกำไรที่โอนเข้าสู่ equity โดยตรงเนาะ อันเนี้ย คือภาษาไทย ภาษาอังกฤษเรียกว่า profit แต่อันเนี้ยมันมาจากคำว่า gain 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 ภาษาไทยมันใช้คำว่ากำไรเหมือนกัน แต่อันเนี้ยจริงๆมันคือมิติของคำว่า gain gain สามารถเป็นรายได้ได้นะครับผม gain มันมี2ลักษณะ gain แรกก็คือเช่น FX gain ก็คือกำไรจากอัตราแลกเปลี่ยนนะครับผม หรือ2ก็คือจากการขายสินทรัพย์ อันนี้ก็ถือเป็น gain เหมือนกัน แต่ไม่ใช่ profit นะครับ แต่ดันใช้ภาษาไทยเหมือนกันคือคำว่ากำไร อันเนี้ย gain กับขาย มันคือคำว่า gain ก็คือกำไรเหมือนกันนะครับผม ซึ่งสิ่งนี้ เรามาดูนะครับผมว่ามันเป็นนิยามของคำว่าสินทรัพย์หรือเปล่า การเพิ่มค่าของสินทรัพย์ ถูกต้องไหม ถูกต้องใช่ไหมครับ เพราะว่าอย่างกรณีของ การที่เรา อัตราแลกเปลี่ยนมีการเพิ่มขึ้นถูกไหมครับ แล้วมันเป็น อัตราแลกเปลี่ยนสมมุติว่าเกิดเรามีลูกหนี้อยู่ทั้งหมด 100 เหรียญถูกไหมครับผม 100 เหรียญ แล้ววันหนึ่ง ลูกหนี้ อัตราแลกเปลี่ยนณวันที่เราทำรายการอยู่ที่ 30 บาท แต่ถ้าวันใดวันหนึ่งตอนที่เรารับชำระหนี้จากลูกหนี้ใช่ไหมครับ วันนั้นอัตรา spot rate ของเราอยู่ที่32 บาทต่อ 1 ดอลลาร์ มันจะทำให้เรา gain มาเท่าไหร่ครับผม 30 ลบ 32 คูณ 100 อยู่ที่ 200 บาท อันนี้คือคำว่า gain นะครับผม ก็คืออัตรา กำไรจากอัตราแลกเปลี่ยนนะครับผม มันก็ทำให้เราเป็นไงฮะ มีสินทรัพย์ที่เพิ่มขึ้นนั่นเอง เห็นไหมครับผม ซึ่ง เราสามารถวัดมูลค่าได้อย่างน่าเชื่อถือหรือเปล่า เราสามารถคำนวณได้ถูกไหมครับ คำนวณของเราคือ 32 ลบ 30 คูณ 100 เท่ากับ 200 น่าเชื่อถือมาก คำนวณได้นะครับผม คาดว่าจะได้รับประโยชน์เชิงเศรษฐกิจในอนาคต นั่นก็คือเงินสดที่เราได้รับในอนาคต ถ้าเรากรณีนำเงินนั้นไปขาย ถูกไหมครับผม อันนี้ก็จะครบองค์ประกอบของคำว่ารายได้ ทำให้กำไรถือเป็นรายได้รูปแบบหนึ่ง แต่กำไรเขายังมีครั้ง กำไรอันนี้คือคำว่าเกณฑ์นะครับผม กำไรเกณฑ์ถือเป็นรายได้รูปแบบหนึ่ง ครับผม ครับผมจบไปแล้วนะครับสำหรับ EP ที่ 6 ของเราเกี่ยวกับเรื่องรายได้ คิดว่าวันนี้ทุกคนก็คงเข้าใจองค์ประกอบหนึ่งของคำว่ารายได้แล้วนะครับ ว่ามันเกิดจากอะไรนะครับผม และถ้าใครอยากได้เอกสารประกอบการบรรยายที่ PPP ได้บรรยายไปข้างต้นนะครับผมสามารถเข้าไปดาวน์โหลดได้นะครับผม โดยเข้าไปดาวน์โหลดที่เว็บไซต์ ppaccounting มี s นะครับผม .com แล้วหลังจากนั้นเข้าไปที่แท็บวิดีโอนะครับผม ในวิดีโอก็จะมีลิงก์วิดีโอต่างๆที่ PPP เคยได้บรรยายไปแล้วนะครับผม ก็ดูด้านล่างของวิดีโอนั้นก็จะมีเขียนว่าดาวน์โหลดเอกสารประกอบแต่ละ EP นะครับ ก็สามารถเข้าไปดาวน์โหลดได้เลย เป็นวิทยาทาน PPP ทำให้ทุกคนนะครับผม ก็ยังไงก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนที่ตอนนี้ กำลังอยากพัฒนาตัวเอง PPP ก็จะ เป็นกำลังใจให้นะครับผมแชร์ความรู้สิ่งต่างๆให้ ก็ ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จนะครับ แล้วสุดท้ายก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ PPP นะครับผม กด Subscribe กดติดตาม กดไลค์ให้ PPP ในช่อง Channel PP Accounting นะครับผม เพื่อเราจะได้มี EP ต่อๆไปมาพบกันอย่างนี้ตลอดไปสำหรับวันนี้ PPP ลาไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีครับ